สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่จะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารในวงการยานยนต์ รถใหม่รถเด่นรถแรงและรถที่น่าจับตามองจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณคือคนที่รักรถยนต์และไม่อยากพลาดทุกเทรนด์ใหม่ๆฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ระดับตำนานที่หวนคืนสู่ท้องถนนอีกครั้งในปี 2025 กับการกลับมาของ Toyota Cressida รุ่นใหม่ที่มาพร้อมความล้ำสมัยผสมผสานกลิ่นอายคลาสสิกและเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่แฟนๆ Toyota ทั่วโลกให้ความสนใจมากที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ Toyota Cressida เดิมทีเป็นซีดานหรูขนาดกลางที่ผลิตในช่วงปี 1976 ถึง 1992 และเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนรักรถญี่ปุ่น โดยเฉพาะสายแต่งที่นำแพลตฟอร์มของ Cressida ไปต่อยอดในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสาย VIP สายดริฟต์หรือแม้กระทั่งใช้งานทั่วไป ก็ยังคงมีเสน่ห์ไม่เสื่อมคลาย ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงระบบขับเคลื่อนหลังและเครื่องยนต์ที่ไว้ใจได้ และในปี 2025 นี้โตโยต้าได้ตัดสินใจนำชื่อ Cressida กลับมาอีกครั้งโดยปรับโฉมให้ทันสมัยยิ่งขึ้นตอบโจทย์ผู้ใช้รถในยุคใหม่แต่ยังคงความหรูหราความนุ่มนวลและความสง่างามแบบดั้งเดิมเอาไว้อย่างครบถ้วน ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Cressida ปี 2025 มาในแนวทางของรถซีดานหรูยุคใหม่ที่เน้นเส้นสายที่เฉียบคม ผสมผสานความโค้งมนอย่างมีสไตล์ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่มีดีไซน์เรียบหรู ไฟหน้าเลดแบบเรียวบางที่ดูทันสมัยและไฟ Daytime Running Light ที่เน้นความโฉบเฉี่ยวแบบรถระดับพรีเมียม ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ชัดเจนให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงความหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านข้างของตัวรถมีความยาวกำลังดีทำให้รถดูสง่างามลื่นไหลเส้นสายที่ลากจากไฟหน้าสู่ด้านท้ายช่วยเพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถ ล้อแม็กขนาด 19-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกใช้ลวดลายแบบ diamond cut เพิ่มความหรูหราอย่างชัดเจน ส่วนด้านท้ายของ Cressida ใหม่ก็ไม่น้อยหน้าใครไฟท้ายเป็นแบบเลดทั้งชุดที่ถูกออกแบบให้เรียวยาวเชื่อมต่อกันแบบเต็มความกว้างท้ายรถ ให้ความรู้สึกกว้างและล้ำสมัยอย่างแท้จริง กันชนท้ายมีดีไซน์ที่โค้งมนแต่ยังดูสปอร์ตเล็กน้อย มีท่อไอเสียคู่แบบซ่อนเน้นความเรียบหรูมากกว่าความดุดัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร บอกเลยว่า Toyota Cressida ปี 2025 ยกระดับความหรูหราขึ้นไปอีกขั้น วัสดุตกแต่งภายในเน้นใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทั้งแผงหน้าปัด แผงประตูและเบาะหนังแท้ที่เย็บด้วยด้ายอย่างประณีต มีการใช้ลายไม้และวัสดุเมทัลลิกแบบด้านมาเสริมให้ห้องโดยสารดูมีความคลาสสิกผสมโมเดิร์นอย่างลงตัว หน้าจอกลางเป็นแบบสัมผัสขนาด 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก JBL หรือ Mark Levinson ขึ้นอยู่กับตลาด พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน 3 ก้าน หุ้มหนังแท้พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive และระบบช่วยขับขี่อีกมากมาย ในด้านเบาะนั่งรุ่นท็อปสุดจะมาพร้อมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 12 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและนวดหลัง ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง พนักพิงสามารถเอนได้และมาพร้อมกับที่วางแขนตรงกลางแบบซ่อนฟังก์ชันการควบคุมต่างๆไว้ครบถ้วน ขุมพลังของ Toyota Cressida ปี 2025 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริด โดยเครื่องยนต์หลักจะเป็นแบบ 2.5 ลิตร Dynamic Force Engine ที่ให้กำลังประมาณ 205 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift 8 สปีดขับเคลื่อนล้อหลังเพื่อให้การขับขี่มีความเร้าใจและสมดุล ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Cressida มาตั้งแต่ยุคก่อน สำหรับรุ่นไฮบริดจะใช้ระบบ Hybrid Max ที่คล้ายกับ Toyota Crown รุ่นใหม่ซึ่งให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ 250-265 แรงม้าขึ้นอยู่กับตลาดที่วางจำหน่ายพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ e4 เพื่อความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนน ในเรื่องระบบความปลอดภัย Toyota Cressida ใหม่มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบไปด้วยระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนล่วงหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบอ่านป้ายจราจร และระบบเตือนมุมอับสายตารวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศา ทางด้านราคา Toyota Cressida ปี 2025 ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่จากการคาดการณ์และเทียบกับราคาที่เปิดตัวในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเริ่มต้นที่ประมาณ 38,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1.4 ล้านบาทไทยรุ่นท็อปอาจขยับขึ้นไปถึงราว 50,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 1.8 ล้านบาทหากนำเข้าทั้งคันเข้ามาจำหน่ายในไทย ราคาน่าจะอยู่ในช่วง 2 ล้านต้นๆถึง 2.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับภาษีและรุ่นย่อยที่วางจำหน่าย ซึ่งหาก Toyota Thailand ตัดสินใจนำเข้ามาประกอบหรือทำตลาดในประเทศจริงๆ ก็มีโอกาสที่ราคาจะสามารถแข่งขันกับซีดานหรูในตลาดได้อย่างสมศักดิ์ศรี ทั้ง BMW Series 5 Mercedes-Benz E-Class หรือแม้แต่ Lexus ES สิ่งที่ทำให้ Toyota Cressida ปี 2025 โดดเด่นคือการนำความคลาสสิกของรุ่นเก่ากลับมาผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่ได้อย่างกลมกลืน ไม่ว่าจะเป็นงานดีไซน์เครื่องยนต์หรือฟีเจอร์ภายในรถถือเป็นการคืนชีพของรถในตำนานที่ทำให้แฟนพันธุ์แท้โตโยต้าและสายรถญี่ปุ่นต้องหันมามองกันอีกครั้ง โตโยต้าดูเหมือนจะตั้งใจทำให้ Cressida เป็นรถซีดานหรูสำหรับคนที่มองหาความแตกต่าง ความขับสนุกและภาพลักษณ์ที่ไม่จำเป็นต้องตามใคร ใครที่เบื่อความหรูหราแบบเดิมๆ และอยากได้ความเรียบเท่มีเอกลักษณ์ Cressida อาจเป็นคำตอบที่ใช่ในปี 2025 และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Toyota Cressida ปี 2025 รถซีดานหรูที่หวนคืนสู่วงการด้วยความสง่างาม สมาร์ทและเปี่ยมด้วยเทคโนโลยีแฟนๆ Toyota และคนรักรถญี่ปุ่นไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารในวงการรถยนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณแบบจัดเต็มทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ